เข้าถึงได้ง่ายนะครับอยู่ใกล้ชุมชน แล้วก็ความต้องการในผู้สูงวัยที่ต้องการฟื้นฟูใกล้บ้าน มีความต้องการที่สูงมากขึ้น มีเครื่องมือทันสมัยให้บริการอย่างมีมาตรฐานตามสากลปัญหาด้านออฟฟิศซินโดรมปวดข้อบ่าไหล่ก็มีการประเมินใกล้ชิดโดยทีมนักกายภาพบำบัดวิชาชีพ ครับ สวัสดีครับ ผมนายแพทย์เก่งพงษ์ตั้งดวนสันตินะครับ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลผู้สูงอายุเฌอสเซอรี่โฮมอินเตอร์เนชั่นแนลนะครับคลินิกกายภาพบำบัดเฌอสเซอรี่โฮมตั้งอยู่ที่สาขาโลตัสหลักสี่นะครับ ซึ่งก็จะเป็นแนวคิดใหม่สำหรับทางเฌอสเซอรี่โฮมเนี่ยที่จะตอบโจทย์ดูแลผู้สูงวัยนะครับ แล้วก็รวมไปถึงทุกช่วงวัยเลยไม่ว่าจะเป็นด้านวัยทำงานนะครับ คนที่อาจจะมีปัญหาเรื่องออฟฟิศซินโดรมหลังผ่าตัดนะครับ ก็สามารถที่จะมาใช้บริการการกายภาพบำบัดได้ที่ดีใกล้บ้าน อย่างที่ท่านทราบนะครับ ตอนนี้ประเทศไทยเนี่ยเราอยู่ในสังคมผู้สูงวัยขั้นสุดยอดแล้วนะครับ ก็มีผู้สูงวัยเนี่ยมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มที่ต้องการการดูแลสุขภาพใกล้ชิดนะครับ กลุ่มที่มีปัญหาเรื่องกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะครับ มีปัญหาเรื่องด้านที่จะต้องดูแลหลังผ่าตัด กลุ่มที่มีปัญหาเรื่องมีภาวะอ่อนแรงจากการเป็น stroke เนี่ยแล้วก็มีการให้บริการที่หลากหลายแล้วก็ครบถ้วนนะครับ ผู้สูงวัยที่จะต้องมีการพักฟื้นต่อเนื่อง การกายภาพบำบัดที่ต้องการฝึกเดินเฌอสเซอรี่โฮมเนี่ยเรามีความโดดเด่นนะมีเครื่องไม้เครื่องมือที่เหมาะสมทันสมัย แล้วก็ให้บริการอย่างมีมาตรฐานตามสากลครับเราใช้เครื่องมือไม่ว่าจะเป็นตัว shock wave อัลตราซาวด์ลดปวด เครื่องมือ พี เอ็ม เอส นะครับสามารถที่จะลดปวดได้หลากหลายรูปแบบนะตามอาการตามพยาธิสภาพของตัวคนไข้เองนะครับรวมไปถึงสาขานี้นะครับเรามีการใช้เครื่องมือในการวัดการทรงตัวของร่างกายได้ด้วย เราเรียกว่าตัว Smart Balance สามารถที่จะวัดการทรงตัวของคนไข้ที่ทำให้เราเนี่ยรู้จังหวะรู้การเปลี่ยนแปลงนะครับแล้วสามารถจะติดตามการรักษาเนี่ยได้อย่างเหมาะสมได้ด้วย ส่วนที่สองเนี่ยครับเราจะมีห้องฝึกขนาดใหญ่นะก็จะมีพื้นที่กว้างขวางเลยนะครับสำหรับผู้สูงวัยหลายคนที่ต้องมีการมาฝึกเดินนะครับมาฝึกกับเครื่องมือมาฝึกการขึ้นบันไดนะครับรวมถึงมีเตียงบริหารยืดเหยียดจะมีการบริการวางแผนโดยนักกายภาพบำบัดคลินิกกายภาพบำบัดเฌอสเซอรี่โฮมนะครับตอนนี้เรามีประมาณสักสี่สาขาแล้วนะครับก็มีที่สาขาโลตัสหลักสี่นะครับสาขาพาราไดซ์พาร์คนะครับสาขาตรงจรัญราชพฤกษ์นะครับแล้วก็สาขาพระรามสองนะครับก็ตอนนี้เองก็มีแนวคิดนะครับที่เราจะมีการขยายสาขาไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพปริมณฑลเนี่ยอีกประมาณสักห้าสาขาในปีหน้านะครับแล้วก็ตามหัวเมืองใหญ่ไม่ว่าจะเป็นเชียงใหม่นะครับอุดรธานีชลบุรีระยองนะครับแล้วก็หาดใหญ่นะครับสำหรับนักธุรกิจท่านไหนนะครับที่สนใจคลินิกด้านสุขภาพนะครับคลินิกกายภาพบำบัดเฌอสเซอรี่โฮมเนี่ยอาจจะเป็นทางเลือกหนึ่งนะครับสำหรับท่านที่สนใจในธุรกิจด้านนี้นะครับเพราะว่าการเติบโตค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็มี location ที่หมอได้นำเสนอไปเนี่ยอย่างหลากหลายเลยนะไม่ว่าจะเป็นอาคารพาณิชย์เดิมก็ได้นะครับสามารถที่จะมาตั้งอยู่ในห้างสรรพสินค้าก็ได้นะครับหรือว่าในชุมชนใกล้เคียงของท่านนะครับก็มีเงื่อนไขเนี่ยก็คือว่าท่านอาจจะมีพื้นที่อยู่แล้วนะครับหรือว่าจะหาพื้นที่ที่ทางเฌอสเซอรี่โฮมเนี่ยเรามี connection อยู่ให้ก็ได้นะครับเงื่อนไขเนี่ยก็สามารถที่จะเสนอเป็นพื้นที่มาแล้วก็จะมีทีมไปประเมินหน้างานนะครับการคืนทุนสำหรับคลินิกกายภาพบำบัดเฌอสเซอรี่โฮมเนี่ยอยู่ที่ประมาณสักสามปีนะครับก็ขึ้นอยู่ขนาดไซส์ของคนที่สนใจนะมันจะเป็นขนาดไซส์ขนาดเล็กนะครับไม่เกินสักหนึ่งร้อยตารางเมตรนะครับขนาดกลางอยู่ที่ประมาณสักไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบตารางเมตรแล้วก็ขนาดใหญ่นะครับก็คือมากกว่าหนึ่งร้ ร้อยห้าสิบถึงสองร้อย ตารางเมตรเนี่ยก็สามารถที่จะเลือกได้ตามความเหมาะสมสำหรับพื้นที่ที่ท่านมีนะครับการคืนทุนก็อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมมีค่า franchise fee เนี่ยอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่น บาท ถ้าเกิดท่านสนใจนะครับสามารถที่จะมาพูดคุยกันได้นะเพราะทางเฌ้อเซอรี่โฮมก็จะมีทีมงานนะไม่ว่าจะเป็นทีมนักวิเคราะห์นะครับรวมถึงทีมการตลาดเนี่ยที่จะคอยช่วยท่านในเรื่องของการวิเคราะห์การลงทุนให้ครับสำหรับใครที่สนใจที่จะมาพบกันนะครับมาดูรายละเอียดว่าทางเฌ้อเซอรี่โฮมเนี่ยเรามีบริการอะไรบ้างมีเครื่องมืออะไรบ้างนะครับรวมไปถึงว่าจะมาพูดคุยกันในเชิงลึกนะครับสามารถที่จะมาพบกันได้ในวัน Open House นะครับในวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับช่วงเวลาบ่ายโมงเป็นต้นไปนะครับที่สาขาโลตัสหลักสี่นะครับก็จะได้พบนะครับกับการบรรยายของผมเองนะครับว่าตอนนี้ตลาดทิศทางด้านการลงทุนเป็นอย่างไรบ้างนะการเติบโตของตลาดด้านผู้สูงวัยนะครับตลาดสุขภาพเป็นอย่างไรบ้างนะครับก็จะมีอาจารย์อมรซึ่งเป็นกูรูทางด้านแฟรนไชส์เนี่ยมาพูดคุยให้กับทุกท่านเนี่ยได้ฟังในเชิงลึกเลยสำหรับการที่จะลงทุนนั้นธุรกิจสายสุขภาพโดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านผู้สูงอายุด้านการกายภาพบำบัดนะครับแล้วก็ใครที่สนใจเนี่ยสามารถที่จะมาดูเครื่องมือได้ด้วยนะครับมีเครื่องมืออะไรบ้างจะมีลงทุนขนาดไซส์ไหนบ้างขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่เนี่ยเรามีคำตอบเรามีทุก solution ให้กับคนที่สนใจนะครับก็อย่าลืมพบกันนะครับวันที่ ยี่สิบ กันยายนครับ
ThaiFranchiseCenter เว็บรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย มีแฟรนไชส์ชั้นนำให้คุณเลือกมากกว่า หกร้อย แบรนด์ มีผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์แล้วกว่า สามแสนห้าหมื่น คน แฟรนไชส์โซลูชันอันดับหนึ่งของไทย บริการให้คำปรึกษาการสร้างระบบแฟรนไชส์ อยากซื้อแฟรนไชส์ อยากขายแฟรนไชส์ อยากทำเป็นแฟรนไชส์ add ไลน์เลย สนใจโฆษณา ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง แปด เจ็ด